สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูทุกแนวนะ คลิปนี้เราก็อยู่กับการรีวิวหนังเรื่อง Shadow in the Cloud ประจัญบาน อสูรเวหาครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะ ก่อนที่จะดูเนี่ยผมก็แอบคาดหวังไว้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นน้องโคอี้มาเป็นนางเอกมารับบทเป็นกาเลตนะครับ แถมในตัวหนังเนี่ยยังโฆษณาอีกด้วยว่าจากทีมผู้สร้าง Atomic Blonde กับ Deadpool สอง มันก็ต้องน่าจะเป็นอะไรที่แบบทั้งสนุกและต้องขำอะไรแบบนั้นแน่นอนครับ ในใจผมคิดแบบนั้นนะก่อนที่จะดูนะครับ แต่หลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยต้องบอกว่าก็แอบผิดหวังแหละ <laughs> มันไม่ได้สนุกอย่างที่คิดนะครับ มันก็เกือบสนุกอยู่นะ แต่เนื้อเรื่องของหนังเนี่ยมันไม่ค่อยไหวจริงๆนะครับ มันทั้งกลวงทั้งโบแล้วก็ไร้ที่มาที่ไปพอสมควรเลย คือต้องบอกอย่างนี้นะครับ ในช่วงแรกๆของหนังเนี่ยผมชอบนะทำมาดีใช้ได้นะครับ เดินเรื่องแบบคล้อยตามได้นะ กับประเด็นที่ว่าตัวกาเลตนางเอกของเราเนี่ยได้ขึ้นมาบนเครื่องบินทหารลำหนึ่งซึ่งเธอได้กล่าวอ้างตัวว่าเธอได้รับคำสั่งพิเศษมาโดยตรง เพื่อมาปฏิบัติภารกิจพิเศษนะครับ ภารกิจลับในช่วงสงครามโลก ซึ่งผม <laughs> ผมจำชื่อคนสั่งไม่ได้แล้วนายพลนายพันอะไรไม่รู้นะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยนะ แต่ตัวกาเลตเนี่ยเธอถูกสั่งมาให้ไปส่งของชิ้นหนึ่งที่เธอถือมานะครับ แต่ว่าตอนที่ขึ้นเครื่องมาเนี่ยพวกทหารบนเครื่องก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับ เพราะว่าเออเธอขึ้นมาแบบฉุกละหุกเลยนะ ตอนที่เครื่องจะออกแล้วนะครับ แต่จับพลัดจับผลูครับไหนๆเราต้อง take off แล้ว พวกทหารนั้นก็เลยแบบเอ้ยขึ้นมาก่อน เอาตัวเธอขึ้นมาก่อน เดี๋ยวค่อยสอบทีหลัง แล้วก็ให้ตัวกาเลตเนี่ยลงไปอยู่ในไอ้ป้อมปืนข้างล่างนะครับ ให้ไปอึดอัดอยู่ในนั้นเออตอนที่เครื่องบินกำลัง take off นะครับ และตัวหนังในช่วงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราได้ไปอึดอัดอยู่ในนั้นพร้อมกับตัวกาเลตเลยนะครับ คือเรื่องราวในโลกภายนอกหรือบนลำเครื่องบินเนี่ยเราไม่รู้อะไรเลยนะครับ จะได้ยินแค่เสียงสนทนาของทหารผ่านวิทยุสื่อสารนะครับ ที่แบบกาเลตคุยกับพวกเขาที่เขาเหยียดกาเลตมาอะไรแบบนี้นะครับ เราจะไม่ได้เห็นบรรยากาศภายนอกเลย เราติดอยู่ในนั้นกับกาเลตเลยนะครับ ในช่วงแรกของหนังเนี่ย คือตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจแล้วก็ทำมันได้ดีนะครับ เพราะว่าพอเราไม่ได้เห็นอะไรใช่ไหมที่เขาทำกันบนเครื่อง หรืออะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ได้แต่จินตนาการไงเออหนังมันพาเราไปแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งในความรู้สึกของผมเนี่ย ผมมองว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะเล่นกับอารมณ์อึดอัด แล้วก็ชวนสงสัยได้ดีนะครับ และที่สำคัญนะพอหนังมันเดินเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยหนังก็ทำให้เราเริ่มสงสัยอีกว่าเฮ้ยตัวกาเลตเนี่ย เธอเป็นใครกันแน่วะอ่า พอแบบสนทนากับทหารเนื้อเรื่องก็ทิ้งน้ำหนักมาทางนี้นะครับ ว่าตกลงแล้วเธอมาทำภารกิจลับจริง ๆ หรือเธอเป็นคนเพี้ยนๆวะอะไรแบบนี้ครับในจังหวะที่มันอึดอัดของหนังเนี่ยมันก็ชวนคิดไปหมดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วเธอขึ้นเครื่องมาแบบฉุกละหุกนะครับ แล้วก็มาในสภาพแขนหักด้วย เออแถมถือกล่องบางอย่างมา แล้วบอกว่ามันเป็นความลับสุดยอดไงไอ้ผมเองอ่ะก็ <laughs> แอบสงสัยในตัวเธอไม่ต่างจากทหารบนเครื่องเลยนะครับ ว่ามันเป็นภารกิจลับจริงๆ หรืออีนี่ตอแหลวะ มันน่าสงสัยนะครับ มันชวนสงสัยไปหมด แถมสงสัยอีกด้วยว่าไอ้ของในกล่องเนี่ยตกลงมันคืออะไรวะ เปิดดูดีไหมเออ แต่ว่าถ้าเปิดดูเนี่ยกาเลตก็ขู่ไว้นะครับ ขู่พวกทหารไว้ว่า เฮ้ย ถ้าเปิดเนี่ยมันเป็นภารกิจลับนะ ถ้าพวกแกเปิดเนี่ย แกต้องขึ้นศาลทหารแน่นอน แกจะโดนผู้บังคับบัญชาจัดการแน่นอน เออ ตรงนี้ก็เริ่มเริ่มแบบ เฮ้ย จะเปิดดีไม่เปิดดีนะครับ บอกตรงเนี่ยผมนี่คิดเป็นตุเป็นตะเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะ หนังมันเปิดเรื่องมาแบบนี้นะครับ คล้อยตามได้เลยนะแต่ในช่วงที่แบบหนังกำลังเดินเรื่องใช่ไหมก็ทะเลาะกันไปเถียงกันไประหว่างกาเลตกับทหารบนเครื่องนะครับ มันก็เกิดประเด็นขึ้น มันมีทั้งตัวสัตว์ประหลาดแปลกๆโผล่มา แล้วก็มีการเข้าปะทะของเครื่องบินรบญี่ปุ่นนะครับ ที่มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะ ก็ใช่อยู่ว่ามันเป็นช่วงสงครามโลกก็จริงใช่ไหมแต่ว่าทำไมทำไมเราต้องมาเจอเหตุปะทะตรงที่มันยังไม่ถึงเขตที่จะต้องปะทะเลยนะครับ และที่สำคัญนะ ไอ้ช่วงนี้แหละทหารมันเคลื่อนนะครับ ไม่มีใครได้เห็นการปะทะของทหารญี่ปุ่นเลยนะครับ เออ มีแต่กาเลตกับคนปืนที่อยู่ข้างบนนะครับ ที่เป็นเด็กใหม่ ได้เห็นการเข้าปะทะ แล้วก็เห็นว่ากาเลตเนี่ยยิงเครื่องบินลำนั้นเนี่ยร่วงไปตั้งแต่ไกลๆเลยนะ มันก็ยิ่งชวนสงสัยว่าเฮ้ย หนังมันจะเล่นเราไหมวะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ไม่คิดแล้วว่ากาเลตจะเล่นเราหรือเปล่านะ เพราะว่าคิดว่าเฮ้ยมันมันมันจะเล่นเราหรือเปล่าตัวหนังเนี่ยเออกาเลตมันยิงตกจริง ๆ หรือว่าเธอหลอนวะเฮ้ยมันก็แบบ แอบคิด <laughs> แอบแอบมีอะไรให้ชวนสงสัยอีกแล้วนะครับ ตรงนี้แบบเขาปูมันได้น่าสนใจนะครับ และนอกจากนั้นอย่างที่บอกมันมีไอ้สัตว์ประหลาดโผล่มาอีกด้วยแบบโผล่มาแบบจังหวะ jump scare นะครับ มาปุ้งเข้ามาแบบตกใจเลยนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสัตว์ประหลาดนี่มันมาจากไหนวะตกลงว่าตัวกาเลตมันคิดไปเองหรือมีสัตว์ประหลาดจริงๆ คือในช่วงแรกของหนังเนี่ยโอ้โหแบบเล่าเรื่องโคตรดีอะแต่พอเริ่มมีการเฉลยปม มีเฉลยอะไรต่างๆของเรื่องเนี่ย ไอ้ประเด็นหลักของเรื่องเนี่ยก็พอได้อยู่ครับโอเคอยู่รับได้เกี่ยวกับเรื่องราวของกาเลตนะ ก็ยังพอเข้าใจยังพอโอเคได้นะครับ แต่ไอ้ส่วนอื่นเนี่ยมันกลวงมากเลยนะครับ มากจนหาที่ไปที่มาไม่ได้หลายอย่างเลย รวมถึงความสมเหตุสมผลของหนังด้วยนะครับ ที่ค่อนข้างจะ พังใช้ได้เลยนะครับ <laughs> แต่มันก็เป็นหนังที่พยายามให้อารมณ์เหมือนหนังโบราณอยู่นะเออให้ฉากเก่าๆก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาอาจจะทำแบบหนังมาออกสไตล์เก่าๆนิดๆนะ คงจะเอาตรรกะแบบซีเรียสไม่ได้ ผมพยายามคิดแบบนั้นนะครับ <laughs> แต่ก็ยังคงแอบถามตัวเองอยู่ดีนะครับว่าหนังเรื่องนี้มันต้องการอะไรวะ <laughs> หนังมันมีประเด็นที่หลายๆอย่างที่วางไว้นะครับ ให้เราสนใจตั้งแต่แรกใช่ไหมแต่ตัวหนังเนี่ยเลือกเล่าแค่ประเด็นของนางเอกอย่างเดียวนะ แล้วองค์ประกอบที่เหลือเนี่ย มันคืออะไรยังไงไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลยนะครับ แล้วก็แบบจบห้วนๆง่ายๆนะ คือแบบผมดูจบแล้วผมถอนหายใจแรงมากนะครับ แบบ หรือมันเป็นเสน่ห์ของหนังวะที่แบบงำไว้หลายๆอย่าง เหมือน Quiet Place อะโอ้ที่เราไม่รู้อะไอ้สัตว์ประหลาดมันมาจากไหนแบบไหน ยังไงอย่างนั้นใช่ไหมซึ่งมันมีเสน่ห์และน่าสนใจ เขาจะทำแบบนั้นหรือเปล่าวะ แต่พอคิดไปคิดมาเนี่ย ผมว่าไม่นะ เพราะ Quiet Place เนี่ยสัตว์ประหลาดมันน่าสนใจครับ มันมีปมมีผูกเงื่อนไขอะไรไว้ต่ออะไรไว้เยอะนะครับ แต่ในสัตว์ประหลาดในหนังเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้มีสีสันหรือแบบมีแบบอะไรที่เราต้องคิดตามประเด็นของสัตว์ประหลาดมันไม่มีนะครับ รวมถึงเครื่องบินญี่ปุ่นก็เช่นกันนะ มาทรงเดียวกันเลยครับ ไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลย <laughs> นึกว่าจะทิ้งประเด็นทิ้งปมอะไรไว้บ้างนะครับ ก็ไม่มีนะ มันแบบมันกลวงมันโบไปหมดนะครับ ในช่วงประเด็นพวกนี้นะ ก็อย่างที่ว่านะ ก็เกือบสนุกอยู่แหละ แต่พอแบบเนื้อเรื่องมาห้วนๆแบบเนี้ย มันก็เลยแบบเออยังไม่สนุกสักเท่าไหร่นะครับ ชอบแค่ช่วงแรกๆนั่นแหละ แต่ว่าไอ้พวกแบบความกาวความเป็นหนังโบราณเนี่ย ที่เขาพยายามใส่มาทั้งเสียง เอฟเฟกต์เสียงดนตรีประกอบ หรือสไตล์การเล่าเรื่องด้วยงานภาพเนี่ย เออโอเคเอานั้นเป็นแบบเท่ดีนะครับ เป็นสไตล์โบราณเออใครชอบแนวนี้ก็น่าจะถูกใจนะ กับเนื้อเรื่องกาวๆนิดๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัวผมเนี่ยยังดูแล้วยังไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปพิสูจน์กันนะครับ ยังไงก็ตามนะ คลิปนี้ก็เป็นแค่คลิปพูดคุยความรู้สึกหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบนะครับ มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรนะ มันเกี่ยวกับอะไรแบบไหนนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นวิเคราะห์เจาะลึกถึงไส้ถึงพุงนะครับ มาคุยกันแบบง่ายๆเลยว่ามันสนุกหรือไม่อย่างไรนะครับคิดซะว่าเรามานั่งล้อมวงคุยกันขำๆหลังดูหนังจบนะ ที่พยายามเลี่ยงสปอยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อประโยชน์แก่คนที่ยังไม่ได้ดูหนังเต็มๆนะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าแค่ความคิดของผมคนเดียวเนี่ยมันตัดสินอะไรไม่ได้นะครับรสนิยมการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันด้วย เออที่สำคัญมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมอาจจะดูแล้วไม่สนุกเพื่อนๆอาจจะสนุกอาจจะชอบ แล้วก็เป็นหนังที่เพื่อนๆรักก็ได้อย่างไรก็ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหนังเรื่อง Shadow in the Cloud นะ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงคะแนนกันผมขอมอบตำแหน่ง เอ็ม วี พี ก่อนดีกว่านะครับ มันเป็นธรรมเนียมของช่องที่ผมจะมามอบตำแหน่ง เอ็ม วี พี ให้กับตัวละครใดตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด และตัวละครนั้นก็คือกาเลตครับชัดเจนนะครับ เพราะว่าตัวเธอได้เป็นเส้นเรื่องแล้วก็ มีบทเด่นอยู่คนเดียวทั้งเรื่องนะครับ อะไรแบบนั้นเลยนะ ส่วนเรื่องคะแนน Shadow in the Cloud ประจัญบานอสูรเวหา เอาไปเลย ห้าเต็มสิบคะแนน เย้ <laughs> อย่างที่บอกครับ มันก็ยังพอดูได้นะสำหรับผมเนี่ย อืม ไม่ได้รักไม่ได้เกลียดนะครับ มัน มัน มันก็เป็นหนังง่ายๆเรื่องหนึ่งนะ แบบว่าถ้าดูแบบไม่คิดอะไรก็น่าจะโอเคนะครับ ถ้าแต่ถ้าเพื่อนๆหวังว่าจะไปหาหนังที่เนื้อหาดีๆเนี่ยก็น่าจะผิดหวังอยู่ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ